ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา มีแม่บัวศรีต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบากหลังจากสามีจากไปด้วยโรคร้าย ทิ้งให้เธอต้องเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพัง ชีวิตประจำวันของแม่บัวศรีเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความห่วงใย ลูกชายคนโตมีชื่อว่าน้องฟ้า ส่วนลูกสาวคนเล็กมีชื่อว่าน้องดิน ทั้งคู่เป็นกำลังใจที่จะทำให้แม่บัวศรีมีแรงต่อสู้ต่อไปค่ะ แม่บัวศรีทำงานในไร่ข้าวเหนียวและขายผลิตผลในตลาด เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่ในใจของแม่บัวศรีนั้นกลับรู้สึกว่างเปล่า และอ้างว้าง รู้สึกตัวเองจะโดดเดี่ยวตลอดเวลา ในระหว่างที่ตัวเองนั้นกำลังทำงานหาเลี้ยงลูกๆทั้งสองคนอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่บัวศรีก็ไปเห็นชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งได้เข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อมาหาซื้อข้าว เขาชื่อว่านายก้อง เป็นคนที่มีรอยยิ้มอบอุ่น และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านอย่างเต็มที่ วันแรกที่แม่บัวศรีได้พบกันกับนายก้อง ตอนที่เขามาที่ตลาดเพื่อหาซื้อข้าวของ และเขาก็ได้ไปเห็นแม่บัวศรีที่กำลังนั่งขายของอยู่ ก็เข้ามาทักทายเพื่อช่วยยกของให้ และช่วยอุดหนุนซื้อข้าวของจากแม่บัวศรี เมื่อนายก้องได้มานั่งพูดคุยกับแม่บัวศรีสักพัก ก็รู้สึกได้ถึงความสบายใจที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างแม่บัวศรีกับก้องก็เริ่มก่อตัวขึ้น แม่บัวศรีพบว่าก้องนั้นไม่เพียงแค่ดูดีเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีและเข้าใจตัวเองอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ก้องก็มักจะมาช่วยงานที่ไร่ของแม่บัวศรี และค่อยๆ สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับแม่บัวศรีและเด็กๆไปเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้ แม้ในใจของแม่บัวศรีจะรู้สึกดึงดูดก้องเข้ามาในชีวิตของตัวเองก็ตามแต่ แต่ความกลัวจากอดีตยังคงติดอยู่ในใจแม่บัวศรีอยู่ แม่บัวศรียังไม่เคยลืมเรื่องราวในอดีตกับสามีเก่าที่เพิ่งจากไป แม่บัวศรียังกลัวหากว่าเปิดใจให้กับคนใหม่เข้ามาในตอนนี้ ก็ยังเป็นกังวลกลัวว่าตัวเองนั้นจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่ง ในขณะที่แม่บัวศรีกำลังทำอาหารให้กับน้องฟ้าและน้องดินอยู่ภายในบ้าน ก็มีรถก้องขับเข้ามา ที่หน้าบ้าน แม่บัวศรีเองเมื่อหันไปมองดูก็เห็นรถก้องมาจอดที่หน้าบ้านแล้ว ในขณะที่ตัวเองนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว แม่บัวศรีทำอาหารให้กับเด็กๆ อย่างตั้งใจ และใส่ใจในเรื่องของรสชาติ กลัวไม่ถูกปากของลูกๆทั้งสองคน ด้วยความที่แม่บัวศรีนั้นกำลังยุ่งอยู่กับการทำอาหาร นายก้องที่กำลังมาเที่ยวเล่นที่บ้าน ก็เดินเข้ามาตามลำพังในระหว่างที่เด็กๆทั้งสองคนกำลังเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน แม่แม่ ลุงก้องมาจ้ะแม่ เสียงน้องดินเรียกหาแม่ของตัวเอง ในขณะที่แม่ของตัวเองนั้นยุ่งอยู่กับการทำอาหารอยู่ในครัว จ้าลูก แม่ได้ยินแล้ว จากนั้นแม่บัวศรีก็เดินออกมา อ้าว ก้อง ครับ คือว่าผมซื้อของมาฝากเด็กๆนะครับ แล้วพี่บัวศรีกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ พี่กำลังทำกับข้าวให้เด็กๆอยู่น่ะ มาสิ เข้ามาข้างในก่อน ครับผม จากนั้นแม่บัวศรีก็เชิญก้องเข้าไปนั่งเล่นภายในบ้าน ในระหว่างที่ตัวเองกำลังทำอาหารอยู่ น้องฟ้าวิ่งเข้าไปกอดนายก้องอยู่ที่โซฟา ในระหว่างนั้น ก้องกำลังเพลินๆกับการพักผ่อน แล้วมองแม่บัวศรีในระหว่างที่แม่บัวศรีกำลังเดินตรงไปที่ครัว เพื่อทำกับข้าวต่อ ลุงก้อง ลุงก้องครับ ครับผม มีอะไรเหรอน้องฟ้า ลุงก้อง ลุงก้องอยู่บ้านกับผมนานๆนะครับ ผมเหงานะครับ น้องฟ้าอ้อนนายก้องจนนายก้องนั้นรู้สึกสงสาร เด็กทั้งสองคนคงจะขาดความอบอุ่นจากพ่อ และก้องเองก็รู้สึกได้ว่า เด็กๆทั้งสองคนนี้คงต้องการพ่อ อย่างที่เขาคิดไว้ เมื่อก้องมองไปหาแม่บัวศรีที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว ก้องเองก็รู้สึกสงสาร และอดที่จะเดินเข้าไปช่วยแม่บัวศรีทำกับข้าวไม่ได้ ในตอนนั้นก้องเองก็บอกกับน้องฟ้าว่า น้องฟ้า น้องฟ้าเล่นอยู่นี่กับน้องดินนะ เดี๋ยวลุงจะเดินเข้าไปทำอาหารให้น้องฟ้ากิน ครับผม จ้า คุณลุงก้องใจดีจังเลยนะจ๊ะ น้องนินได้เอ่ยคำพูดนี้ขึ้นมาทำให้ก้องยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะเดินต่อไป ตรงไปที่ครัวหาแม่บัวศรี ทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ พี่กำลังทำกับข้าวอยู่นะจ๊ะ ได้อะไรให้เด็กๆกินเหรอครับพี่ อ๋อ พี่กำลังทำเมนู ข้าวไข่เจียว แล้วก็ ต้มน้ำซุปขาหมูนะจ๊ะ เหรอครับ ถ้างั้นผมช่วยนะครับ ถ้าข้าวไข่เจียวผมคิดว่าคงจะไม่พอให้เด็กๆทาน เดี๋ยวผมจะช่วยเป็นลูกมือพี่เองนะครับ วันนี้ผมขอจัดชุดใหญ่ไปเลย ให้เด็กๆได้ทานเต็มอิ่มกันไปเลยนะครับ และจะได้พักผ่อนกันให้เต็มที่ จะจัดเมนูชุดใหญ่อะไรเหรอจ๊ะ ก้อง ผมคิดไว้ในใจอยู่แล้วครับพี่ ผมว่าจะจัด ซุกี้ให้กับเด็กๆกินนะครับ เป็นซุกี้รวมดีไหมครับพี่ ซุกี้รวมอะไรเหรอจ๊ะ รวมทะเล หรือรวม ผมว่าเป็นซุกี้รวมทะเลไข่ดาว ประมาณนี้แหละครับ ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วแต่ก้องเลยจ้ะ ถ้าก้องคิดว่าจะจัดให้เด็กๆทาน ก็จัดเลยจ้ะ ครับผม ในช่วงเวลา ที่ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันในระหว่างอยู่ในครัว แม่บัวศรีก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนั้นจะกลับมามีความหวังอีกครั้ง แต่แม่บัวศรีก็ยังคงต่อสู้กับความกลัวอยู่ในใจเหมือนเดิม จนกระทั่งนายก้องได้พูดกับแม่บัวศรีอย่างจริงจัง พี่บัวศรีครับ ถ้าพี่บัวศรีให้โอกาสผม ผมจะมาอยู่เคียงข้าง พี่บัวศรีและก็พวกเด็กๆอยู่เสมอนะครับ ก้อง ถึงขนาดนี้แล้ว พี่ยังไม่ให้โอกาสก้องอยู่เหรอ เปล่าหรอกครับ ผมแค่อยากจะถามความในใจพี่บัวศรีเท่านั้นเอง พี่ ใจหนึ่งพี่ก็รู้สึกกลัวนะก้อง พี่กลัวความผิดหวัง มันเจ็บปวดมากเลยนะก้อง แต่อีกใจหนึ่งเมื่อพี่มองเห็น รอยยิ้ม เห็นหน้าตาพวกเด็กๆทั้งสองคนนี้ เหมือนยังขาดอะไรสักอย่างอยู่ เหมือนยังขาดความอบอุ่นอยู่ พี่เองก็อยากจะทำเพื่อลูกของพี่เหมือนกัน แล้วก้องล่ะ จะช่วยพี่ได้หรือเปล่า ช่วยได้สิครับพี่ ผมก็พยายามอยู่นี่ไงล่ะครับ พี่ขอบใจก้องมากนะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพี่ แล้วทำให้เด็กๆรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นน่ะ ดูสิ เด็กๆดีใจใหญ่เลยเมื่อเห็นก้องมาทำกับข้าวช่วยพี่ รู้สึกว่าพวกเขาจะมีความสุขมากเลยนะก้อง ดูเหมือนว่าเขามองเห็นก้องเป็นพ่ออีกคนใช่ไหมล่ะครับ คงงั้นมั้ง ครับ ผมจะพยายามทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีของเด็กๆก็แล้วกันนะครับพี่ พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ไว้วางใจผมได้ ต่อไปนี้ผมจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบ้านหลังนี้ และจะมาในฐานะพ่อของเด็กๆนะครับ ถ้าพี่บัวศรีอนุญาต ก้องน่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว พี่จะไม่อนุญาตได้ยังไงล่ะ ดูสิ เด็กๆยิ้มและหัวเราะใหญ่เลย ในคำพูดของก้องทำให้แม่บัวศรีเริ่มเปิดใจ ยอมรับ แม่บัวศรีเข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายความว่าจะลืมอดีต แต่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีมากกว่าเดิม ในที่สุด แม่บัวศรีก็ตัดสินใจยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ก้องจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยท่ามกลางบรรยากาศความสุขและความท้าทายที่ยังรออยู่ การเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตของแม่บัวศรีเริ่มก่อตัวขึ้นจากความรักที่อบอุ่น และทำให้ชีวิตของแม่บัวศรีกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในชีวิตประจำวันของครอบครัวแม่บัวศรีก็เริ่มมีสีสันมากขึ้นเมื่อก้องได้เข้ามาอยู่ด้วยและพาเด็กๆไปช่วยงานที่ร้านของตัวเองและสอนให้พวกเขารู้จักการทำงานอย่างมีวินัย ทั้ง3คนได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ทำอาหาร ปลูกผัก และเล่นเกม ทำให้บ้านเติมเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น แม่บัวศรีไม่เคยผิดหวังในตัวก้องเลยที่เข้ามาในชีวิตของตัวเอง ความรักของแม่บัวศรีในครั้งนี้เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นครอบครัวใหญ่อีกครั้ง นี่ไม่เพียงแต่ทำให้แม่บัวศรีรู้สึกมีความสุขอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้เด็กๆมีพ่อที่คอยดูแลอยู่ใกล้ชิดอีกด้วย และสนับสนุนพวกลูกๆให้ทำในทุกเรื่องที่พวกเขาถนัด ก้องพยายามสอนให้เด็กๆรู้เรื่องในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น จนแม่บัวศรีนั้นประทับใจในตัวก้อง เมื่อตกเวลาค่ำคืน แม่บัวศรีก็จัดห้องให้เด็กๆนอน ในแต่ละห้องเพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อย แม่บัวศรีได้จัดห้องนอนให้เด็กๆอย่างอบอุ่น เพราะตัวเองนั้นก็ต้องการความเรียบร้อยและความสบายใจ ส่วนแม่บัวศรีกับก้องก็นอนอีกห้อง ทั้งสองคนจะนอนหลังจากลูกหลับไปแล้ว เมื่อทั้งสองคนมีโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดกันอย่างอบอุ่นภายในห้องสองคน แม่บัวศรีก็ให้ความรักและความเข้าใจกับสามี ของตัวเอง เมื่อก้องเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ในฐานะสามีของแม่บัวศรี และในฐานะเป็นพ่อของเด็กๆ ก้องเองก็ได้ทำให้แม่บัวศรีนั้นมีความสุขในทุกๆคืน เมื่ออยู่ร่วมกันภายในห้อง2ต่อ2 ความสุขที่ทำให้แม่บัวศรีนั้นมีเสียงพูดคุยกับก้องอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลานั้นแม่บัวศรีก็เข้าใจในการพูดคุย ก้องเองก็เข้าใจในการพูดคุยกับแม่บัวศรี ต่างคนต่างให้ความลึกซึ้งเข้าใจดูแลซึ่งกันและกันมาตลอด จนทำให้แม่บัวศรีนั้น รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่สามารถขาดก้องได้อีกต่อไปแล้ว ก้องชีวิตของพี่เป็นของก้องแล้วนะ พี่ฝากด้วยนะก้อง ครับผมสัญญาว่าจะดูแลพี่ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งอย่างผมจะทำได้ครับ จ้ะพี่ขอบใจมากนะก้อง จากนั้นก้องก็ให้ความรักและความสุขกับแม่บัวศรีมาตลอด ในช่วงระหว่างการใช้ชีวิตร่วมกัน ก้าวแรกของก้องที่เข้ามาในชีวิตครอบครัวของแม่บัวศรีเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข จึงเป็นสิ่งที่พวกเขาต่างต้องการและร่วมกันสร้างขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ในทุกๆคืนที่ก้องได้ให้ความสุขกับแม่บัวศรี แม่บัวศรีถึงกับพูดคุยไม่หยุดในระหว่างค่ำคืนนั้น และเป็นอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆ จนในที่สุดแม่บัวศรีกับก้องก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นได้ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวัง และความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ